วีเนีย เจ้าจำได้ไหมว่าช่วงเวลาจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมาอยู่กับคนเหล่านี้ มันเป็นยังไง
ทำไมจะจำไม่ได้เล่า ก็มันเริ่มจากที่ท่านพ่อออกเดินทาง
เฮ้อ ตั้งแต่โดนปลดออกจากทหารเรือก็หาเงินไม่ได้เลยแฮะ ต้องออกมาปล้นในฐานะทหารเรือทุกที แต่ช่างเถอะไม่ใช่ความเดือดร้อนของฉันซะหน่อย เฮ้อ
ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะปกป้องน้องเอง
แล้วท่านพ่อกับท่านแม่ล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวกท่านจะปลอดภัย
หนูกลัว <laughs> หนูกลัวจังเลย พี่ชาย
เราจะผ่านมันไปได้ พี่สัญญา
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาติดอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่
เออ วันนี้ข้าคงทำได้เท่านี้แหละ เออ อายุข้าก็ไม่ใช่น้อยๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ต้องออกเรือทุกวันนะ เออ ข้ารู้นะว่าเอ็งเป็นใครไอ้โจรตัวน้อย ทุกวันมาลักปลาข้าหายไปทีละตัวสองตัว วันนี้ละ ข้าจะให้เอ็งจำไปจนวันตายเลย
เฮ้อช่า ฮัทช่า ไหนดูสิ ฮึบเอ๊ะ แหม คุณลุงโทมัสตกปลาเก่งเหมือนเดิมเลยฮะ <laughs> ขอสักกล่องแล้วกันนะวันนี้ ใกล้ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วด้วยสิ วีเนียหิวแย่เลย ต้องค่อยๆต้องค่อยๆ ฮัชช่า เฮ้ย <laughs> วันนี้ขออีกสักกล่องแล้วกันนะครับ ซ้ายขวาไม่มีคน แน่นอน <laughs> โอ้วันนี้ได้ปลาเยอะเหมือนเดิมเลย <laughs> วีเนียอิ่มนะเอ๊ะ
หยุดเดี๋ยวนี้ไรเด็กขี้ขโมย
เอ๊ะ ขอโทษครับขอโทษครับ ฮึบฮึบฮึบอะ จะ เจ็บ
ข้าให้โอกาสเอ็งมันนานเกินไปแล้ว
ผมขอโทษ
วันนี้นะข้าจะช่วยโลกให้กำจัดขยะไร้ค่าซะ
อย่านะ
คิดจะขัดข้าหรือ แม่หนู
อย่าทำร้ายพี่นะ
เด็กไร้ค่าอย่างพวกเอ็งสมควรตาย
นี่คุณลุง คุณลุงบอกว่า พวกผมน่ะ เป็นตัว ไร้ประโยชน์ เป็นคนที่ ไม่มีใครต้องการ ไม่สมควรมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นแบบนั้น การที่พวกผม เป็นตัวไร้ค่าสำหรับคุณลุง หรือคนอื่นๆ ก็เท่ากับว่า พวกผมไม่สมควรมีชีวิตอยู่แล้วก็ ถ้าอย่างนั้น ก็ไม่มีใครสมควรมีชีวิตอยู่ ไม่สมควร ไม่สมควร
พี่ Adios
อืม เออ วีเนี่ย เรากลับกันเถอะ